สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากครับมีเป็นฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับมีด้วยกัน ห้า คู่นะครับจาก สาม ลีกครับเราเริ่มจากพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับเวลา สี่ทุ่มตรงนะครับเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันพาร์คพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้เอเวอร์ตันเสมอมา สาม เกมติดนะครับใน สาม เกมหลังสุดครับส่วนทางด้านเวสต์แฮมนั้นก็ชนะมา สอง แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับจาก สาม เกมหลังสุดครับผลงานของเวสต์แฮมดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่มาพลาดในเกมล่าสุดที่เจอกับนิวคาสเซิลครับแล้วก็แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งในบ้านนะครับเกมนี้เดวิดมอยจะมีโอกาสคุมเอเวอร์ตันเจอกับเวสต์แฮมครับที่เพิ่งแยกทางกันมาเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับเกมนี้ครับก็มองว่าเดวิดมอยก็รู้ทางดีครับว่าเวสต์แฮมนั้นเล่นอย่างไรนะครับแล้วก็เชื่อเอเวอร์ตันเกมนี้ที่พวกเขาเหนียวแน่นในบ้านอยู่แล้วครับเชื่อว่าเขาจะสามารถเปิดบ้านและเอาชนะเวสต์แฮมได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับจะเป็นเกมที่อิทิฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับไบรตันคู่นี้ซิตี้ล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ฟอเรสต์มา หนึ่งศูนย์ ครับขณะที่ไบรตันชนะมาห้าเกมติดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูลแลมมา สองหนึ่ง คู่นี้ก็ถือว่าเป็นบอลแพ้ทางระดับหนึ่งนะครับไบรตันทำได้ดีในเกมที่พบกันเมื่อช่วงต้นครึ่งฤดูกาลแรกครับเปิดบ้านชนะซิตี้ได้ สองหนึ่ง แต่ตอนนี้จะบอกว่าซิตี้สภาพทีมก็ดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เจอกับไบรตันที่ก็บอกว่าเป็นทีมที่ก็ไม่ได้ตั้งรับจนเกินไปครับและเกมรับของไบรตันก็ไม่ได้เหนียวแน่นมากนักนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะแลกกันสนุกครับแล้วก็เป็นแมนซิตี้ที่กลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งในบ้านครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้สามประตูต่อหนึ่งคู่ต่อมาครับเป็นเกมในช่วงเที่ยงคืนครึ่งนะครับบอร์นมัธจะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับบอร์นมัธล่าสุดนั้นบุกไปเสมอสเปอร์มา สองสอง ครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาเปิดบ้านแพ้เซมิล่ามา ศูนย์หนึ่ง ครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็สนุกนะครับเกมที่พบกันในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเมื่อช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เปิดบ้านชนะบอร์นมัธได้สามประตูต่อสองนะครับเป็นคู่ที่มักจะยิงกันตูกันเยอะนะครับในสามเกมหลังสุดเนี่ยยิงกันเรียกว่าสามประตูขึ้นไปครับทั้งสามเกมนะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับแต่ว่าเชื่อว่าทั้งสองทีมก็มีดีพอๆกันครับและเกมนี้เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่น่าแพ้ครับน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับสองประตูต่อสองครับระหว่างบอร์นมัธกับเบรนท์ฟอร์ดคู่ต่อมาครับไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งเช่นเดียวกันนะครับอาร์เบไลป์ซิกครับจะเปิดบ้านพบกับดอร์ทมุนด์ครับไลป์ซิกเพิ่งเสมอไฟบวกมา ศูนย์ศูนย์ ดอร์ทมุนด์นั้นก็เพิ่งบุกไปชนะลิวมา สองหนึ่ง นะครับได้ไปต่อในแชมเปี้ยนลีกครับผลงานของดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับในเกมล่าสุดนะครับคู่นี้เป็นเกมที่ต้องบอกว่าไลป์ซิกอาจจะ head to head ได้เปรียบดอร์ทมุนด์นะครับและเรื่องของดอร์ทมุนด์เองก็เพิ่งเล่นเกมหนักมาในกลางสัปดาห์ครับก็เชื่อว่าไลป์ซิกนั้นมีความสดมากกว่าและเกมนี้ก็น่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ครับสองต่อหนึ่งคู่ต่อมาครับเป็นเกมลาลิก้าครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งเหมือนกันทางด้านเบียร์เรอัลก็เปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดครับเบียร์เรอัลนั้นเล่นผลงานดีครับระยะหลังนะครับแต่เกมล่าสุดอ่ะเปิดไปพลาดท่าบุกไปแพ้อาราเบสมา หนึ่งศูนย์ ครับก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่งครับจากห้าเกมหลังสุดนะครับสำหรับเบียร์เรอัลส่วนเรอัลมาดริดนั้นชนะมา สาม เกมติดนะครับโดยเกมล่าสุดเล่นเกมยาวครับในแชมเปี้ยนลีกยิงจุดโทษเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้ครับผ่านเข้ารอบต่อไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับเชื่อว่าเกมนี้มาดริดก็ล้าพอสมควรครับแต่พวกเขาก็เจอกับเบียร์เรอัลนั้นก็ถือว่าทำได้ดีตลอดนะครับและเชื่อว่าเกมนี้มาดริดก็จะใช้ความสามารถของนักเตะในเพราะแนวรุกที่จัดจ้านครับบุกชนะเบียร์เรอัลได้ครับสองต่อหนึ่งครับก็นี่เป็นห้าคู่ของวันนี้ครับ